อันยอง
วันนี้มันอาจจะหิวด้วยเลยบวกพลัง
เรา divide by three คือหนูไม่มีแรงหนูเป็นไมเกรน
พลังอร่อย
วันนี้ก็ unbox เหมือนเดิมจ้าของพิว
จ้ะ
ที่เรา กรีดดูเมื่อเช้า ไปเราจะมา unbox กันละ วันนี้กล้องสั่นหน่อยนะ ไม่ได้เอา ขาตั้ง ชุง เราก็จะเจอกับกระดาษไข ชุงเอาไปยัดหนังสือได้นะ
ใช่
แต่เมื่อกี้กูตรวจในร้านมาบอล
ชอบ
เดี๋ยวจะไปยัดหนังสือกัน่นี่เราหยิบออกมาแล้ว
นี เราก็จะมาดู อุ้ยหนาเนาะ
อุ้ยหนามากนี่
หนาเนาะหนาเนาะ
ตอนไปตรวจใน
เอ้ย
ข้างล่าง
ร้านเจอแต่นอกไม่เจอ
อันไม่ใหญ่เท่าบล็อกแรก
ไม่
แต่ว่าหนากว่า นี่อุ้ยสวย เหมือนเหมือนของชำร่วยงานแต่งเลย
มันก็คืองานแต่ง
โอเค ไป
เดี๋ยว
เก็บขยะ
เก็บก่อนลงก่อน
มันหลก
โอเค
โอเค อ่ะ เอาบังฟอนบังข้าวฟอน
ระวังบนนี้ไหม
ไม่ใช่เขาละ
ระวังข้างบนนี้แหละ
เจอกันเขาละเจอกันเขา
ชวง
แน่แน่เกม
นี่
อ่ะตึงตึงตึงไม่ต้องเห็นหน้าพี่หรอก
สี่สิบมีมั้ง
อ่ะจึงๆเรียบร้อยเราก็จะมาแกะ
สามสี่สามแปดไม่มีหรอกสี่สามแปดเก้าไม่มี
ขออนุญาต
bubble ก่อน
ไม่เสียดาย bubble ละ
bubble ไม่ได้หนามากไม่เป็นไร คือมันก็ปลอดภัยสำหรับ ตัวบล็อกแหละ แต่ว่า bubble มันไม่ได้หนาขนาดแบบ อู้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 ใจเย็น ใจเย็นพี่
ไม่ถึง bubble หรอก
ชง เราก็จะดึงออกมา
พรุ่งนี้กี่โมงทำได้รู้ยังวิวอะไร
อ๋อ bubble ดีนะ
อืม
ปัก
อืม เป็นมุก เป็นแม่เหล็ก ไม่ได้เป็นกล่องครอบเหมือนครั้งที่แล้ว เป็นแม่เหล็กนะจ๊ะ นี่ อุ้ย เลอค่ะ อ่ะ เรามาดูแฟลชไดรฟ์กันดีกว่า ใช่ไหมเอ่ย ใช่
ใช่
โอ้ เลิศ เลอค่า
มันจะ
อ่ะเอาตัวเลอะดิน
เลอค่ามาก
ไว้ข้างใน
เลอค่ามาก
กรอบดอกแล้วเอาไว้ข้างนอกให้มันโดน
เดี๋ยวนะ แล้ว photobook เราอยู่ไหน ข้างล่างเหรอ
อือฮึ
อ่า
ไปดูแล้วเป็นไง
เราจะมาดูแฟลชไดรฟ์กัน
เข้ามาดูแล้วร้านเป็นไง
ดี
ช่วยช่วย
หน้าร้านวางอย่างนั้นอ่ะ
น่านั่งดิ
ดีขึ้นนะเพราะแม่งขยะเพียบแล้วเมื่อก่อน
อุ้ยเป็นแบบ
ใช่
เดี๋ยวต้องมีตัวเฮียนั่นออก
เหมือนสลับ ลองดู ว้าว คืออันเนี้ยเราไปทำเป็นจี้แบบเป็นสร้อยเป็นอะไรได้
เป็นแม่เหล็กดู
อ่า เออ
โอเค
ต่อไป
ขออนุญาต เก็บก่อน
เก็บก่อนเก็บก่อน อันนี้คืออะไร อ๋อ photo
โฟโต้อยู่ข้างล่าง
โอเค หนูก็งงว่ามันคืออะไร
แล้วมันจะมีเป็น น่าจะเป็นโปสการ์ด
นี่คือ standee
อ๋อ
อ่า <coughs> มัน มันครอบปะ
ไม่ มันเป็นกล่อง
เอาจะแบบจะเอ้ย ทำครอบมาให้เราก็ได้
มันก็ต้อง
อ่า เรียบร้อย ช่วย
มีฐานนะ มีฐาน
ฐานก็จะเป็นรูปหน้ากล่องเราใช่
เป็นทานไทยเขียนว่าทานไทยค่ะ
แล้วก็จะมีแหวน สีนั้นสีนี้
ซึ่งกล่องใหญ่มาก
กล่องใหญ่มาก แต่น้องตัวน้อย
น่ารักมาก เก็บไปก่อน
มันคือฉากที่เหมือน
โอเค
เหมือนอารมณ์เหมือนขอแต่งงานปะ
เรา ข้ามจิ๊กซอว์ไปดู
ใช่ไหม
photobook ก่อนเนาะ
เพราะว่าเดี๋ยวจิ๊กซอว์เนี่ย ทีเด็ด
อ่ะ เราข้ามจิ๊กซอว์ไปดู อ่า วิธีดึง
นี่เขามีริบบิ้นมาให้
จึง
โอ้
กูคิดอะไรกันเนี่ย
มันสวยอ่ะ เข้าใจว่าทำไมถึงทำหนา
เข้าใจว่า
เพราะครั้งที่แล้วมันไม่ได้มี photobook มันเป็นนิยายเล่มเล็ก
ค่ะ ใช่ ขออนุญาตยังไม่เปิด
เลิศ
เพราะทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้ว
ค่อยไปแกะที่บ้าน มา
เรามาลุ้นจิ๊กซอว์กันดี
เราก็มาวางฐาน สิ่งที่ลุ้นของบล็อกนี้คือ จิ๊กซอว์สุ่มถึงสี่แบบนะจ๊ะ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้แบบไหน
ขอซื้อเลยได้ไหมแค่มี
ใช่
ขออนุญาตเก็บ
อ่ะ ใครขี้เกียจต่อจิ๊กซอว์นะคะ inbox
แต่ว่าต้องไม่ใช่ลายที่เรามีนะ
ไปที่มีก็ได้
เอาใช่ไหมโอเค
เผื่อหนูไม่เผื่อหนูได้
โอเค
ก็คืออันนี้บล็อกของพี่วิวมาก่อนค่ะ บล็อกของหนูยังไม่มา
เราภาวนาว่า
สั่งคนละรอบกัน นี่
นี่แหละ อันนี้แหละ
อันนี้แหละที่พี่วิวอยากได้
น่ารักมากอ่า
อันนี้แหละที่พี่วิวอยากได้
น่ารัก
นี่ อันนี้ก็จะเป็นจิ๊กซอว์ขนาดเท่าไหร่วะร้อยหกสิบห้าชิ้น
ร้อยหกสิบห้าชิ้น
อืม ก็จะเป็นตามรูปเลย เดี๋ยวเราก็จะเอามาต่อแล้วก็ใส่กรอบกันนะคะ
แบบนั้น
ชวน อ่ะ ได้ลายที่ตัวเองชอบแล้ว
รอบล็อก รอบล็อกของผิงที่อยากจะลุ้น ใครมีจิ๊กซอว์บอกนะคะ
อันนี้ก็คือตามนี้เลย ความจริงน่าจะมีขายแยกเนอะ ขายแยกแบบให้มันเป็นแบบ
Limited เก็บให้ครบ
ใช่ อารมณ์เหมือนถ้าเราซื้อซื้อสามบล็อก ซื้อสี่บล็อกเงี้ย
ไม่ไหวนะ
มันก็ยังไม่ไหวอ่ะ มันมันบล็อกละพันสองใช่ไหม
พันสองเก้าสิบหรือพันสองประมาณนั้น
อืม มันประมาณพันสองพันสาม
ประมาณพันสามอืม
โอเค ก็มีสามแบบ เดี๋ยวมาดูว่าบล็อกหน้าดูจะได้ลายเดียวกันหรือคนละลาย โอเค
โอเค
โอ้
อ๋อ
โอ้ยแต่ว่าอันนี้ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่เหมือนเดิม
ก็มี ใช่
เดี๋ยวไว้ค่อยรีวิวบล็อกแรก โอเค ไป เนี่ย มันเหมือนของชำร่วยงานแต่งมากเลย
ก็งานแต่งอะจ้า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราปิดคลิปก่อน เดี๋ยวไปแล้ว บ๊ายบาย